สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการครัวหลังบ้านนะฮะทุกคน เราจะมาทำ
อยู่หลังบ้านทั้งนั้นแหละเว้ยเว้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
พูดคุยได้ยังไงเอ้า
บอกว่า
วันนี้นะครับเราจะมาทำส้มตำนะครับ ในสไตล์นุคุงนะครับ เพราะว่าพี่นุคุงเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอาหารมานานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะกลับมานะครับ ฉายแสงนะครับ มาอย่ารอช้าลีลากันเดี๋ยวเรามาตำกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะฮะใส่พริกก่อนนะครับพริกต้องเลือกที่สีแดงๆนะครับ เพราะว่ามันจะสีสันสดใส เดี๋ยวโต๊ะมันจะพังไง นี่ฮะ วันนี้เราจะไม่มาฮามาตลกนะครับ เราจะมาจริงจังกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะสูตรใครสูตรมันนะครับ คือพี่นุคุงใส่อย่างนี้นะครับ อ่า มะละกอจากต้นนะครับเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้พี่เติ้ลเป็นคนสับนะครับมะละกอชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่กระเทียมนะครับ คลิปนี้นะพี่นุคุงจะบอกว่าพี่นุคุงจะจริงจังนะครับ จะไม่มาตลกเฮฮาเหมือนคลิปก่อนๆนะครับ
อืมหั่นมะนาว
มะนาวแต่พี่นุคุงจะใส่มะนาว
อืม ชุ่มฉ่ำดี
ให้มันนัวไง น้ำปลาร้าไปเลยเนาะ
เลยนี่โอ้
อ่าเหลืองๆนี่อย่าคิดเยอะนะครับ ก็คือน้ำตาลปี๊บนะฮะไม่ใช่ไปเอาอะไรมาใส่แทน
อืม ไงครับพี่
เค็มตอนนี้เค็มเค็มหวาน
อืมอ่อนหวาน
ขาดเปรี้ยว
อ่ามันก็อ่อนเปรี้ยว
อืมเปรี้ยวเราต้องระวังนะ ถ้าเราใส่เยอะมันจะเปรี้ยวโดดเกินแล้ว เราต้องหารสชาติอื่นเพื่อมาแบบว่าดับเปรี้ยวอ่ะ แล้วมันจะทำให้รสชาติเราจัดไปเลย คือมันจะกลับมารสชาติแบบธรรมดาไม่ได้แล้วอ่ะ นี่มาดูน้ำก่อนทุกคน
อ๋อนี่ครับนี่โอ
นี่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 
้ อืม ไงบ้างพี่ ลำกว่า
นี่คุณใส่ผงชูรสนิดนึงนะ
ผ่านศอกไหมพี่โรยโรยผ่านศอกไหม <laughs> ผ่านศอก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 
อย่าดีกว่า อย่าดีกว่า
อืมน้ำปลามาแล้วครับนี่ อืม
ตอนนี้นะครับส้มตำสูตรพี่นุคุงเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูหน้าตาดีกว่านะครับ เป็นส้มตำไทยนะครับ แต่ก็ผสมน้ำปลาร้านิดนึงนะครับ เพื่อความนัวแบบไทยๆดั้งเดิมนะครับนี่ เห็นไหมโหหน้าตาน่าทานเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวพี่นุคุงชิมก่อน โอ้ มันอร่อยจริงๆทุกคน แต่ที่นุคุงอาจจะไม่เก็บความอร่อยไว้กับตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ทีมงานของ classic nu นะครับก็น้องๆเนี่ยทานกันนะครับ พี่นุคุงกินบ่อยแล้วไง
อืม
เนี่ย
สีมันน่ากินมากเลยพี่
โอเคครัวหลังบ้านนะครับ อยากให้เอาอะไรมาทำหรือว่าเมนูอะไรมาทำนะคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่นุคุงจะมาทำให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่นุคุงต้องขอลาไปก่อนครับ ทุกคน สวัสดีครับ นี่โอ้โห
โอ
วินัว้เนาะ